สวัสดีค่ะป้าแพรช่องวิถีภูไท channel นะคะ มื้อนี้ป้าแพรจะมาแกงขนุนค่ะ หรือว่ามะหมี่เนาะบ้านเฮาเรียกว่ามะหมี่จ้ะเสื้อหมู เสื้อหมูจ้ะมื้อนี้ป้าแพรเลือกเอาไอ้ สันคอเนาะสันคอแล้วก็ หมูสามชั้นพร้อมกับเพราะว่ามันสิเอ็ดคือโน่ค่ะหมูสามชั้นแล้วก็ มีข้าวเบอร์จ้ะวัตถุดิบป้าก็มี ข้าวเบอร์จ้ะข้าวเบอร์คือข้าวสารที่ ข้าวเหนียวที่เฮาเซไว้จะเป็นข้าวไหม้จ้ะนี่นะจ้ะ แล้วก็มีพริกจ้ะ มีพริกแล้วก็ ใบ ผักคะเนาะบ่เรียกว่าผู้ไทยว่าผักเน่าจ้ะนี่นะแล้วก็ อันนี้นะผู้ไทยฮ้องว่าผักขี้ขมจ้ะนี่นะ ผักขี้ขมนี่เซอไอ้เผอบ่จ้ะเพราะว่าไอ้มะหมี่เนี่ยมันสิมีความฝาดนิดๆจ้ะเฮาเซอตัวนี้มันสิตัดจ้ะมันสิเฮ็ดให้แซ่บจ้ะแล้วก็ใบยะนางค่ะ วัตถุดิบก็จะมีแค่นี้ละค่ะเดี๋ยวตามป้าแพร เดี๋ยวเฮาโคนนะป้าแพรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าวเดี๋ยวสั่นให้ก่อนค่ะ โอ้หม้อเดือดได้ที่แล้วจ้า ต่อไปป้าจะเอาหมูลงนะคะ หมูที่ป้าเลือกเอา หมูสามชั้นนี่เพราะว่าเอเธอร์มันโน่จ้า สามชั้น ที่ว่าเลือกเอาไอ้หมูสามชั้นนี่มันสีโน่จ้ะพี่น้องสามชั้นกับ สันคอเนาะสันคอนี่เอเธอร์ ว่าเป็นส่วนที่แซ่บจ้ะป้าก็เลยเลือกเอาหมูสองอย่างนี้จ้ะ เดี๋ยวเดือดก่อนเนาะจะเอาขนุนลงจ้ะหรือว่าเราจะซื้อพร้อมเดียวเลยก็ได้จ้ะ เดี๋ยวเดือดจักแป๊บนึงจ้ะ ค่ะ ต่อไป เป็นขั้นตอนเอาขนุนลงนะคะ ขนุนนี้ต้องเลือกเอาขนุนเปื่อยด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันสิมีสองอย่างจ้ะ ว่ามาบ้านเฮาว่ามะหมี่เนาะต้องเอามะหมี่ที่เปื่อยจ้ะมันสิมีแบบมะหมี่เปื่อยกับมะหมี่หนังมะหมี่หนังนี่เอาแกงไม่ได้ด้วยจ้ะพี่น้องมันสินานเปื่อย เพราะว่ามะหมี่เปื่อยมันยามเฮาแกงเพิ่นสินุ่มจ้ะ รับความอร่อยต้องเลือกขนุนหนังไอ้ขนุนเปื่อยจ้า คนไว้แล้วก็ต้มเพิ่นไปได้เลยจ้ะจนน้ำพุ่นละจ้ะแบบนี้นะ จนเพิ่นสุกจ้ะจนเพิ่นเปื่อยก็จังมาปรุงเครื่องทีหลังจ้ะแบบนี้นะ ที่พักไว้ก่อนเนาะ โอ้ยกำลังเดือดได้ที่เลยค่ะพี่น้อง เปื่อยกำลังพอดีจ้ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้มนานจะมีเดี๋ยวสิเละจ้ะเดี๋ยวขนุนสิเละมันนี้เฮาสิเละ ตอนนี้น้ำกำลังเข้มข้นเลยจ้ะน้ำพอดีเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าเนาะปลาร้าก็ต้องเลือกเอา เจ้าโนโน่ด้วยพี่น้องเด้อหอมหอม หอมหอมจ้ะไปแดะนะ หัวใจสำคัญก็อยู่มองนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ปลาร้าต้มนัวจ้า ใส่ชูรส เห็นปลาแดะแซ่บนะเอ็ดเผือก็แซ่บจ้ะพี่น้อง ผงชูรสไม่ได้เสิร์ฟหลายเด้อจ้ะพี่น้องซ้อนมันหนาจ้ะซ้อนมันน้อยหนาก็คือหลายนะจ้ะ อันนี้ก็สำคัญคือเดี๋ยวจ้ะพี่น้องข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อไม่จ้ะใบยะนางก็ต้องข้นๆด้วยพี่น้องเด้อจังแซ่บ เฮาอย่าต้มไว้เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาต้มใบยะนางไว้นี่มันสิเอ็ดให้แดงจ้ะมีหือแซ่บ ถ้าเฮาแกงเหิงหลายมันก็สิเอ็ดให้ส้มจ้ะใบยะนางเอ็ดให้เปรี้ยว แกงให้พอดีจ้า อีกนิดนึงใบนะ น้ำที่ดีเลยจ้ะ น้ำกับตอนพอดีจ้ะพี่น้อง น้ำปลานะปลาสิเทาะซื้อกับไอ้ ปลาแดะไว้ละจ้ะน้ำปลานะ น้ำปลาใส่ชูรส เดือดนิดนึงก็เอาไอ้ เดี๋ยวพอเดือดนิดนึงก่อนเฮาละปรุงเฮาก็เสิร์ฟนี่จ้ะแบบนี้นะ เสิร์ฟผักขี้ขมผักขี้ขมในเอ็ดเฮอ ตัดรสฝาดจ้ะ เฮาเสิร์ฟก็สิมีขมแห้งจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันสิเห็นแม่นเพิ่นมักขมก็คือกินกับผักจ้ะบางคนเพิ่นก็มักขมก็กินผักไปนำจ้ะมันสิแซ่บ แล้วก็ใส่ นี่เนาะ เสิร์ฟไอ้ผักเน่าจ้ะผักเน่าหรือว่าคนไทยเพิ่นว่าชะอม เดี๋ยวหม้อฟดนิดนึงก็เอาอันนี้ลงแล้วก็ปรุงจ้ะแบบนี้นะเสิร์ฟไทย กำลัง ได้ที่จ้ะ เอานี่ลงเลยค่ะ นางเอก อันนี้เนี่ยสิเอ็ดเฮอหอมแล้วก็สิเอ็ดเฮอโน่เข้มข้นกว่าเก่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าตามจริงเฮาจะเสิร์ฟก่อนที่เสิร์ฟไอ้เสิร์ฟข้าวเบอร์ก็ได้จ้ะ เสิร์ฟลง เสิร์ฟก่อนนิดนึงแล้วก็ค่อยเสิร์ฟแล้วก็ได้เห็นผักเน่าอันยอดใหญ่นะจ้ะแต่ว่าอันนี้มันยอดผักเน่าผักเน่าเพิ่งเขาปรุงใหม่จ้ะ ผักเน่าบ้านเฮาจะไม่ได้ซื้อนี่นะจ้ะ เดี๋ยวกะว่าพอละปรุงก็เอาผักขี้ขมลงจ้ะแบบนี้นะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจ้าเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นรายการใส่ในแล้วก็เสร็จพิธีค่ะ อันนี้แหละคือ ทำให้เข้มข้นกว่าเก่าจ้าอันนี้คือตัดฝาดจะตัดความฝาดของขนุนเพราะว่าขนุนมันจะมีรสฝาดนิดๆจ้ะ ใบยะนางกับพอดีจ้ะเข้าเบอร์เขาเหลือสิพอดีเดียวมือจ้ะนี่เอ็ดมาสิเอ็ดให้คนจ้ะ ผักอันนี้สุกผักขี้ขมสุกกับปรุงได้จ้ะแบบนี้เสิร์ฟได้จ้ะ เข้มข้นมากเลยค่ะ ขออนุญาตชิมเด้อ พอดีเป๊ะเลยจ้ะพี่น้อง มามีเม็ดมันก็สีใหญ่ พอดีกินแซ่บจ้ะซ้ำนี่นะแต่ว่าเวลาแกงมันมี อย่าเลิกมันมีแก่เกินจ้ะเกินแกงแล้วก็ถ้าอ่อนเกินมันก็สิไม่แซ่บจ้ะ ถ้าอ่อนเกินเราก็เอาไปซุปไปเลยได้เอ็ดได้หลายเมนูจ้ะ เมนูแกงขนุน แบบผู้ไทยจ้ะสูตรป้าแพรจ้ะนี่นะ มาเด้อกินข้าวแลงน้ำเดียวจ้ะพี่น้องเด้อ กำลังจะได้ทีแล้วเนาะเดี๋ยว ผักขี้ขมสุกก็คือปรุงได้จ้ะพี่น้อง บ้านป้าแพรน่ะเห็นแกงขนุนน่ะคือต้องมี ผักขี้ขมจ้ะ คือถ้าแม่งได้ผักขี้ขมคือครบสูตรจ้ะพี่น้อง จบตอนนี้แล้วเนาะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เจ้าบัง
ไปอยู่
ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะพี่น้อง น้ำคลุกคลิกน้ำพอดีเลยจ้ะน้ำกับตอนพอดีเดียวจ้ะ เสิร์ฟพี่ขมอีกเนาะ เสร็จแล้วค่ะ กินแกง <coughs> ขออนุญาตจะเป็นค่ะเมนูแกงขนุนค่ะ แกงขนุนอ่อนจ้ะขนุนเปื่อยเส่อไอ้สันคอ หมูสามชั้นจ้ะสูตรป้าแพรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่ติดตามป้าแพรจนตั้งแต่ต้นจนจบเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืม ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแพรด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อไปจ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ แซ่บจ้ะพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำเดียวจ้ะพี่น้องแกงขนุนร้อนๆยามหนาวนี่สดร้อนๆกินข้าวแลงนำป้าแพรเด้อจ้า